หลังจากที่ก่อนหน้านี้อิงฟ้าวราหะรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 เคยออกมาโพสต์ IG Story ว่ากำลังจะได้ร่วมงานกับซุปตาระดับโลกอย่างแจ็คสันหวัง แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นงานอะไร ซึ่งครั้งนั้นก็มีแฟนคลับที่แห่มาแสดงความยินดี แล้วก็มีแฟนคลับของหนุ่มแจ็คสันหวังที่มาดราม่าไปด้วย โดยอิงฟ้าได้โพสต์ว่าจะได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง งื้อหมดแล้วแต้มบุญที่สะสมมา แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าสาวอิงฟ้าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันซะแล้ว อดได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง เพราะป๊าป๊าสุดที่รักของเจ้าตัวอย่างบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวชี้แจงกับแฟนคลับถึงการที่อิงฟ้าไม่ได้ไปร่วมงานกับแจ็คสันหวังว่า มีหลายคนถามเรื่องแจ็คสันหวัง วันนี้ไม่ได้ไปร่วมงานครับ ผมเป็นคนขอยกเลิกเองครับ เหตุผลตามนี้ครับ พร้อมภาพแชทไลน์ถึงสาเหตุการยกเลิกงานว่า ขออนุญาตยกเลิกคิวน้องก่อนนะครับ ด้วยเหตุผล 1 น้องเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของประเภทสินค้าเอเซนต์ 2 แบรนด์ที่ให้ไปร่วมงานไม่ได้อยู่ในสัญญาและน้องติดคลินิกใกล้เคียงกัน 3. ไม่มีกิจกรรมแบบชัดเจนให้ทางเราสามารถประกาศได้ว่าไปทำอะไร 4. ศิลปินของเราไม่รับออกงานในกรณีเพียงแค่ไปร่วมงานและเป็นผู้ชม เพราะจะทำให้แบรนด์และศิลปินของเราดูไม่เหมาะสมใน positioning ผมจึงเรียนมาเพื่อขอยกเลิกงานนี้และเก็บสิทธิ์ไว้ใช้ในงานอื่นต่อไป หวังว่าคงเข้าใจในเหตุผลที่จำเป็นในการรักษาภาพลักษณ์ของศิลปิน และขอบเขตของความรับผิดชอบในการทำงาน เนื่องด้วยบริษัทของเราเป็นมหาชนครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ เสียดายแทนอิงฟ้าเลยที่อดไปเจอแจ็คสันหวัง แล้วก็เสียดายแทนแฟนคลับด้วยที่อดเห็นออร่าของทั้งสองคนตอนได้ร่วมงานกัน หวังว่าโอกาสหน้าฤกษ์งามยามดีเราจะได้เห็นทั้งสองคนมาปะกันในงานเดียวกันนะคะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ